เหมือนฝนจะมาครับผมโอ้มืดฝนแล้วมันจะวิ่งได้หรือเปล่าเนี่ย คันต่อมาเป็นฮีโน่โดมิเนเตอร์ครับผม สองร้อยสิบครับคันนี้ โอ้สวยมาก เนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วทุกคน โอ้ท่อแบบ ท่อกลมครับคันนี้ เมกาครับอีซูเตะจอดแล้วเรามาต่อ เดี๋ยวจะเป็นอีซูสองคันแล้วเดี๋ยวคันสองอีกสองคันนะครับ นี่ทีมงานโกจอสนี่สุดจริงครับคันนี้ แม่ขอบคุณทีมงานทุกคนนะที่มาให้ถ่ายทำครับน่าน่ารักมากครับผม ไปถ่ายพี่น้องรับชมครับผมคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะผม ไม่เพื่อกำลังเพื่อไม่พลาดกำลังใจในคลิปต่อไปครับอ๋อนี่ครับมาร่วมบุญผมด้วยครับนี่กำนันเอ็กนี่ก็ใช่ครับผม เดี๋ยวผมอยู่นี้ ต้นไม้มันบังหน่อยนะทุกคน <coughs> สวยสะดุดตา สองร้อยสิบครับคันนี้โดมิเนเตอร์ฮีโน่ครับ โอ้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  นี่ ทักทายทีมงานทุกคนนะสวัสดีทุกคนครับ อือ โอ้ อืม อืม สวยจริงหล่อจริงกันนี้ ทั้งสวยทั้งหล่อมาก โกจอดน่ารักทุกคนนะวันนี้เอามาเสนอให้พี่น้องดูครับ เดี๋ยวมาดูสองร้อยสิบ นะผม ผ่านไปแล้วไป ไปตึงคิวละปีแล้ว <laughs> เอาไว้แรงนะไปเยอะ <laughs> ส่งคลิปนี้ช่วยนะ มาแล้วพีโน่อันนี้อีซูตัวใหม่เลยครับผมรุ่นใหม่เลยอู้สวยมาก ตัวใหม่ครับตัวใหม่ รุ่นใหม่ครับอีซูสองสิบนี่พอแต่งแล้วลือ ดูแล้วแบบ คือยังไงนะทุกคนสวยอะ โอเคเลยครับ โชคอะไรแต่งครับสติ๊กเกอร์ ครูแกงหมู่บ้านพางาม อืม
เว้ยช่วยไม่มานี่ผมรู้ว่าหมอนี่หมอนี่
มันไม่น่ารัก
เดี๋ยวเอาไปเต้กันเหมือนนี่มั้ย ไอ้นั่นกูเอาเรียกถึงอะไรนะกันด้วย
อ๋อผม ไปอีกดิ
เรียกนู่นเลยเหรอ
<coughs> หักใจไป นี่ครับสวยมากเลย เดี๋ยว ก็ต้องติดต้องติดต้องติดที่ไหน เตะกรึงเตะกรึง ล่อตีเด็ดคือพายางเลย โอ้จะหามุมไหนดีทุกคนอะไรเนี่ย ถ้าบังต้นไม้ขออภัยครับผมเพราะว่ามันมันอ่าบังหน่อย แต่เอารถไถเดี๋ยวเทครึ่งครับเดี๋ยวรถไถดันก่อน เรามาต่อกันเลยผมหลังจากดันซีนเสร็จเมื่อกี้ สองร้อยสิบเฟืองเร็วนะครับคันนี้เฟืองเร็ว ล่อคือป้ายยางคันนี้ อุ้ยโดนมาเดี๋ยว เอา อ่า อีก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 
ตัวตัวดีครับ
เอา โอ้ร้อนจริงวันนี้ แดด โอ้ร้อนจริงโอ้ร้อนเนี่ย ดอกไม้ดอกนี้จง เดี๋ยวไปได้ไหม ยัด มาแท็กปีบอสมา อ่าตัวบอส เงาไปขึ้น เอาไปขึ้นไปตรงนี้เหรอ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า น่าจะไม่ตกครับผมขอให้ตกอย่าตกครับผมจะได้ทำงานได้สะดวกครับ โอเค จะมาดู เอา เออว่าตายไม่งับ เนี่ยปั่นหน้ากองปุ้มกับเหมือนกันเนี่ย รถดำปุ้มเหมือนกันเนี่ยว่าตายไม่จ่อไม่งับเนี่ยฟ้องท้องทิพย์นี่ ไปถึงคิวปีแล้ว ตัวไม่หลาชุดเลยกันนี้ ไป ก็ปีฝั่งได้นี่ จ้า อ๋อจ้าโอเคมาเลยเฟืองจ้าโต๊ะทีนี้แล่นจากเร็วแล้ว นี่ช่วยมาคันนี้ช่วยมา ไป ถึงคิวสองร้อยสิบตัวใหม่ครับคันนี้รุ่นใหม่ครับผม รุ่นใหม่ครับคันนี้รุ่นใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดเลย เดี๋ยวรอติดตามมาผมคันนี้ เอียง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  โอ้จริง เราก็ติดติด เออ อืม อืมอืม อืม